สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้เราทำผัดไทยค่ะ เป็นแบบสไตล์สไตล์ฝรั่งและแบบง่ายๆ ให้เด็กทานได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง กินกับเด็กๆด้วยนะคะ มาค่ะพี่น้อง สไตล์แบบง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Idag, idag vi har pad thai
ผัดไทย
och vattenmelonhallon.
อืม
Idag har vi pad thai och vattenmelon.
Vad är det pad thai i då? Vad finns där i? มีอะไรบ้างข้างในลูก Vad finns där i?
Mm.
Räkor och ägg och gurka.
อืม มันน่าเหรอ
Ägg och gurka.
อืม Och där då?
Mm, räkor.
Räkor ja, มีกุ้งแล้วก็มีไข่ด้วย Och sen nudlar då såklart.
Ja.
Mm. Ni kan fixa pinnarna om ni vill. เดี๋ยวให้เด็กๆเขาเปิดตะเกียบของเขา โอ้ย เทียนก็เลยเสียนอันนี้ได้สิเขาผัดไทยของแม่เทียนเลย จุดเทียน กลิ่นหอม กลิ่น เชอรี่
Jag gjorde det.
Ja, bra.
Mm.
Ja, jag gjorde.
Gjorde du det också? Bra. Så. น้ำแตงโมด้วยค่ะ Ja, jättebra. Mm, ursäkta. Så.
Mm.
อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อืม ส่วนแม่ก็จะมีถั่ว มีพริก มีมะนาว เด็กๆเขาไม่กินถั่วนะคะ ใส่หมดรสอืมมีมะนาวก็สู้สไตล์ง่ายๆค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ Är det gott?
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ Duktigt.
อืม Jag gör så här.
Det var bästa.
Mm.
Oh. Tack, mami.
Dela den. Här har du en sked också. มีช้อนด้วยลูกอ่ะ
Mm. Gott sur.
Gott.
อืม
Vi glömde skåla.
อืมอ่ะกินกินกินลูก Så varsågod. Får välja sked och pinnar där. อ่ะ
Jag vill ha pinne.
อ่ะ varsågod, skål.
Oj.
แม่วิ่งบอกว่าเราจะชนแก้วด้วย Skål.
Skål.
Skål. Skål tillsammans.
Skål. Skål,
Skål!
Skål ท่านผู้ชม
Tabbersson, โชคดีค่ะ
โชคดีครับ โชคดีค่ะ อืมหมอลาจำได้ปะคำว่าโชคดีครับ
Gott.
Åh, vad gott. Och vi lämnar lite den här sidan. Det är din.
Mhm.
Det här är min.
Mhm.
Okej, bra. Okej. Yummy, yummy.
Yummy, yummy!
Yummy, yummy.
Mm.
วันนี้อาหารจานเดียวค่ะ อืม
Mm.
อืม เก่งจังเลยเป็นดุกเตี้ยเนี่ย
Mm.
กินตะเกียบเป็นด้วย
Jag gjorde det.
อืม
Mm.
อืม
อืม
ไข่เป็นก้อนเป็นก้อน แล้วเด็กๆก็จะหยิบคีบไข่ด้วย แล้วก็บ่ข้าวค่ะพี่น้องถ้าตีใส่กันมันข้าวสำหรับแม่ไต่ข้าวเด็กหน่อยกับข้าวนะถ้าทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะมันจะกินง่ายด้วยแล้วแต่คนเนาะพี่น้องเนาะอืมอร่อยจังเลยลูก
อร่อยจังแล้ว
อร่อย
อืม
อร่อยจังเนี่ย
อร่อยจังเลย
อร่อยจัง
อร่อยจังเลย
อืม
เย้
อืม
อืม
คีบได้ปะลูก
อืม
อืม jättebra, jättestark.
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงผมแข็งแรงไม่ใช่ผมแข็งแรง
ผมแข็งแรง
อืม
ผมแข็งแรง
อืมลีน่าก็หนูแข็งแรงหนูแข็งแรง Kan du säga
แข็งแรง
หนู
หนู
หนูแข็งแรง
หนูแข็งแรง
ลีน่าแข็งแรง
เนี่ยแข็งแรง
ไม่ไม่แข็งแรง
เมลวินแข็งแรง
อืม อืม เอาคลิปได้บ่ <laughs> อืมก็หลบ จ้ะ
Yay!
สอง Om den fastnar kan man dela den så.
Åh!
Ja, du får välja om du äter med en sked eller den. Så kan man göra. Börja med den. Sen räkor.
Ja.
อ่ะกินเลยลูกกินยังไงก็กินลูก อืม ว่าจะตำโคนราบีกินพี่น้องแล้วว่าโอ๊ยกินอาหารนำลูกจานเดียวให้มันเสร็จๆไปเลยแล้วก็จะได้กินข้าวนำลูกเป็นอาหารเมนูเดียวกันพร้อม ตำเมนูตำแล้วจังตำกินมื้ออื่นมื้อฮื้อพี่น้องเอ้ย เด็กๆเขาจะลีน่าอยากกินกุ้งอืม อืม อืมไม่บอก Lyft upp den เลยลูก Bara lyft upp den เลย Så, อำเลย
Tre,
Yay!
två,
Den in i munnen เลย
Vänta.
Yay!
Så, bra. Se, duktigt. เก่งมากเก่งมากอ่ะ
Mm.
เด็กเขาพยายามแล้วเขาอยาก อยากกินด้วยไม้ด้วย ไม้ตะเกียบอืม อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
อืม
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยอืม Jättebra. อืมอร่อยมากเลยอืม
อร่อยมากเลย
อืม
อุ้ย
ครับ
Älskar min mammas mat.
ผมชอบอาหารที่แม่ผมทำมาสั่น เรียบร้อยแล้ว Mamma älskar er นะลูกนะ อื ม
Ja, jag ska visa er hur man gör så här.
อืม
Först man gör så.
อืม
Kolla!
Bra ja. Mm. Här Nina. Så. Så. Så ja. Och sen tar du så. Öppna. Och så stänga.
Yay!
Så. Inte släppa. Om man släpper den då tappar man maten. Så. Mm. แต่ว่าคีบไว้ว่าสั่น
Se.
อืม
Mm.
เก่งจังเลย
เก่งจังเลย
อืม Ägg också. Mm.
Mm.
Mm. <laughs> Mm.
Ja!
Mm. <laughs> What?
Mm.
Gott.
Mm. Perfekt.
Mm.
Mm.
Better.
อืม
Better.
อืม
Mm.
นี่ของหมามาใช่ไหม
Mm.
อืม Skål, skål, skål. Skål.
Skål.
Skål ท่านผู้ชม
Skål, โชคดีค่ะ
โชคดีค่ะ โอ้ยน้ำที่แซ่บแท้น้ำอร่อยมาก
Mm.
น้ำแตงโม Vattenmelonsdricka.
Ja.
Ja.
อืม
Vattenmelon. Jag vill smaka igen.
Vattenmelon, hallon.
อืม
I will feed my mom.
อืม ไป Och så äta เลยเลยนี่น่ะอ้ำเลย Se! Och แม่วินockså. อ๋อ
Mm.
อืมผมจะป้อนแม่ผม อืม duktig ลูกโอ้ยล่ะ jag så här också.
Ja.
อืมอ่ะเอากุ้ง
Mm.
ฮะ
Mm.
Ska du pröva? Eller ska mamma hjälpa? Am,
Mamma hjälpa.
am.
Mm.
อืม
Mm.
อ่ะกินกุ้งเลยลูก Jag har แตง också. Gurka.
Mm.
Den kan du ta.
More, more.
Nina vill ha ägg eller?
Ja, den.
อ๋อ Nina จะเอาไข่
Wow, och nudlar.
ไข่แล้วก็เส้นมาสั่น
Okej.
มันใหญ่ไปบ่ล่ะลูกเส้นน้อยๆเนี่ย
Se.
อืม
Jag kan. När man släpper den, då tappar maten.
Så, ammaลูกอ้ำอืม Bra.
Mm.
Mm, jättebra. Har du två räkor till härลูกกินไปเรื่อยๆลูกอืม อืม <coughs> นานๆทีก็จั่งไปกินอาหารอยู่ห้องอาหารจั่งจั่งซี้กินบุฟเฟ่ต์นำลูกจั่งซี้แต่ส่วนมากเด็กน้อยเขาชอบไปกินไอติมเพราะว่าเอ่อบางร้านก็จะมีไอติมไอศกรีมนำจั่งซี้แต่ถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์บางทีเด็กน้อยเขาเขายังบ่หิวหรือว่าถ้ากินบ่หมดจั่งซี้มันก็บ่คุ้มเอ่อเงินที่เราจ่ายไปแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเอ่อมันตะลิตะลูกเพราะว่าถ้าเราซื้อซื้อมาเราเรารู้ว่าเอ่อแม่ต่ายพูดถึงตัวแม่ต่ายถ้าถ้าเรารู้ว่าลูกเราชอบกินอิหยังจั่งซี้เราก็ซื้อมาทำกินแล้วก็เราก็กินกับลูกนำแล้วมันจั่งจะเป็นเอ่อบรรยากาศแบบแบบ family แบบว่ากินนำนำกันนำครอบครัวจั่งซี้น่ะกินเป็นเพื่อนกันอิหยังจั่งซี้น่ะเป็นกินเป็นแบบ family เป็นครอบครัวเป็นแบบอบอุ่นอาหารที่เราชอบแล้วเราที่เรากินง่ายก็จะทำอย่างอย่างงี้กับลูกค่ะพี่น้องค่ะอืม
Mm.
ก็จะใช้เวลาแหน่จักหน่อยกับเด็กน้อยผู้นี้ก็จะคีบไปเรื่อยๆ <laughs> ผู้นี้ก็เคี้ยวเคี้ยวอยู่นี่ล่ะ <laughs> อันนี้ ägg lite till ägg där
Mm, nej.
อ๋อจะเอาไข่นี้เรียบร้อยลูกอีหล่ากินไข่ได้อืม
Kolla!
อืม
Mm.
อาหารแพนเค้กก็จะมีไข่ผสมนำจั่งซี้อันนั้นเด็กน้อยเขากินได้ว่าเราผสมเข้าไปนำเนยกับแป้งจั่งซี้อืมเด็กน้อยก็จะกินง่ายถ้าเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะกว่าเขาจะมาคิดเขาดูก่อนอ๋อมันเป็นจั่งซี้มันเป็นจั่งซี้อ๋อเดี๋ยวจะกินแบบนี้จั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้น่ะอืมก็จะประมาณนั้นโอเคค่ะท่านผู้ชมจั่งใดจั่งเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้บ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบาย